สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมนะครับกับ Giffarine Podcast ใน อี พี หนึ่ง ครับ ซึ่งใน อี พี หนึ่ง นี้ผมจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังจากประสบการณ์ของผมที่ได้มีโอกาสทำงานในธุรกิจของ Giffarine มากว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับว่าเราจะมีวิธีการวางแผนทางการเงินในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยอย่างไร พูดถึงคำว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องออกแบบกันเหมือนกันนะครับ เงินในกระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยถ้าเราใช้แบบตามมีตามเกิด โดยไม่มีการวางแผนเนี่ยผมเชื่อว่าบางทีมันก็อาจจะเกิดปัญหาในการใช้เงินได้ แต่แน่นอนที่สุดหลายคนบอกว่าจะวางแผนการเงินได้เนี่ยต้องมีเงินก่อน อันนี้ไม่เถียงครับ คนเราจะวางแผนทางการเงินได้เนี่ยต้องมีเงินก่อน แต่คนมีเงินบางคนก็ไม่เหลือเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า สาม คำที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการวางแผนทางการเงินเนี่ยคำแรกคือเรื่องของการสร้างรายได้คำที่สองก็คือเรื่องของการลดรายจ่าย และคำที่สามก็คือเรื่องของการเพิ่มเงินออมหรือเพิ่มเงินเก็บนั่นเอง สามอย่างนะครับ สร้างรายได้ ลดรายจ่าย แล้วก็เพิ่มเงินออมหรือเงินเก็บ คำสามคำนี้ครับ คือคำที่มีความหมายและเป็นคำที่มีบทบาทสำคัญต่อการวางแผนทางการเงิน คำแรกเลยคือคำว่าสร้างรายได้ เรามีคนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่มีเงินเดือนประจำกับกลุ่มที่เป็นนายของตัวเอง เรามาดูในคนกลุ่มแรกครับ ในวิกฤตทางเศรษฐกิจแบบนี้ กลุ่มคนที่มีเงินเดือนประจำ ถ้าเป็นภาครัฐแน่นอนภาครัฐเขาไม่ได้มีการลดเงินเดือน ถ้าเกิดว่าเป็นภาคเอกชนก็ต้องแบ่งเป็นหลายรูปแบบ เอกชนบางรูปแบบได้รับผลกระทบหนักนะภาคธุรกิจ ภาคสายการบิน หรือโรงแรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว แน่นอนว่าคนที่อยู่ในแวดวงของอุตสาหกรรมแบบนี้ รายได้ก็อาจจะได้รับผลกระทบคือลดลงไปบ้าง ในบางบริษัทที่อาจจะมีเขาเรียกว่ามีความมั่นคงทางการเงินหน่อย ก็อาจจะยังไม่ได้ลดเงินเดือนพนักงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเชื่อไหมครับ ทั้งคนที่ถูกลดเงินเดือน และก็คนที่ไม่ได้ถูกลดเงินเดือน ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีวิธีการคิดว่าถ้าวันหนึ่งเกิด crisis หรือเกิดวิกฤตในชีวิตขึ้นมาเนี่ยเขาจะจัดการกับกระเป๋าสตางค์ของตัวเองอย่างไร ตอนนี้ก็เลยมีค่านิยมเกิดขึ้นแบบ ชัดเจนเลยว่าคนเราเนี่ยควรจะมีอาชีพที่สองเป็นอาชีพที่เป็นทางรอด และอาจจะเป็นอาชีพที่ช่วยพยุงเขาให้สามารถก้าวข้ามผ่านพ้นวิกฤตทางเศรษฐกิจได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีงานประจำหรือคนที่มีเงินเดือนประจำตอนนี้เขาก็เริ่มคิดแล้วครับ แผนสอง แผนสำรองของเขาว่าเขาจะมีวิธีการสร้างรายได้ที่สองเนี่ยจากหนทางอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าการสร้างรายได้ที่สองที่คนนิยมทำส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอะไร ดังนั้นภาคแรกก็คือการสร้างรายได้กลุ่มของคนที่มีเงินเดือนประจำเขาเริ่มคิดหาอาชีพสำรอง หรือคิดหาอาชีพที่สอง แต่กลุ่มแรกเนี่ยบางคนการสร้างรายได้ของเขาเนี่ยเขาถูกเลิกจ้างเลยครับ คนเคยมีเงินเดือนแต่ถูกเลิกจ้างไป คนเคยมีรายได้ประจำแต่ตอนนี้ถูกลดเงินเดือนไป แน่นอนว่าสวัสดิการของรัฐหรือประกันสังคมก็อาจจะมีการเยียวยาบ้าง แต่คนบางคนเนี่ยตกงานกลางอากาศเลย เรียกว่าช็อกมาก ไม่คิดมาก่อนว่าชีวิตของตัวเองจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็ต้องมานั่งคิดวิธีการสร้างรายได้แบบใหม่ว่าเขาจะหาเงินจากไหนนะครับ ทีนี้คำที่สองคือคำว่าลดรายจ่าย คำนี้แน่นอนว่ามันก็คือคำว่าประหยัดนั่นเอง แต่เชื่อไหมครับ คนเราจะประหยัดอย่างเดียวเนี่ยไม่รวยนะ เพราะว่าค่าของเงินเนี่ยมันเล็กลงทุกวัน ถ้ามีแต่ประหยัดแต่ไม่รู้จักหาเงิน แปลว่าเราก็กำลังจะจนลงทุกวันด้วย แต่การประหยัดในรูปแบบที่กำลังเกิดขึ้นในทุกวันนี้ก็คือ หลายคนเนี่ยกำลังเลือกซื้อสินค้าที่คุ้มที่สุด มีของแถมไหม มีโปรโมชั่นไหม มีช่วงเวลาการลดราคาไหม ซื้อช่วงเวลาไหนที่คุ้มค่ามากที่สุด ซื้อช่วงเวลาไหนที่จะรู้สึกว่าจ่ายเงินไปแล้ว แต่ได้สินค้ากลับมาเยอะๆ การลดรายจ่ายง่ายๆก็คือการเลือกซื้อของให้ถูกจังหวะ ถูกเวลาให้คุ้มค่า ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็นิยมทำกันนะครับ แต่จริงๆแล้วการซื้อสินค้ามันสามารถลดรายจ่ายได้ถ้าซื้อถูกที่ สามารถลดรายจ่ายได้ถ้าซื้อถูกเวลา และสามารถลดรายจ่ายได้ถ้าซื้อถูกบริษัท ถูกที่ถูกเวลาถูกบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลดรายจ่ายก็คือต้องฉลาดในการใช้เงินนั่นเอง ทีนี้คำที่สามนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มเงินเก็บหรือการเพิ่มเงินออม โอ้คำนี้อาจจะดูไกลไปสักนิดนึงสำหรับ ช่วงวิกฤตทางเศรษฐกิจแบบนี้ หลายคนบอกว่าขอให้มีเงินเข้ามาในกระเป๋า ขอให้มีเงินเอาไว้ใช้จ่ายแค่นี้พอก่อน อย่าเพิ่งพูดเรื่องเงินเก็บ อย่าเพิ่งพูดเรื่องเงินออมเลย แต่ผมกำลังจะบอกว่าเงินเก็บหรือเงินออมเนี่ยจะมีได้ ก็ต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่าย จึงจะมีรายเหลือ จะทำยังไงให้รายจ่ายมันเป็นก้อนเล็ก และรายได้มันเป็นก้อนใหญ่ มันก็ต้องมาหาวิธีการแล้วครับทีนี้จากประสบการณ์ของผมอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมทำงานอยู่ที่ Giffarine เนี่ย เราได้มองเห็นความน่าสนใจของโมเดลของธุรกิจว่าธุรกิจของ Giffarine เนี่ยเป็นธุรกิจที่คนซื้อจะได้ประโยชน์จากการซื้อสินค้า วันนี้เราหลายๆคนชอบคิดว่าเราชวนคนมาขาย แต่จริงๆผมกำลังจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจ Giffarine จริงๆ คือคนที่ซื้อเนี่ยจะได้ประโยชน์กับตัวเขาเองนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าถ้าวันนี้เรามีเงินติดกระเป๋าอยู่ และเราต้องการที่จะซื้อสินค้า Giffarine ใช้ ทันทีที่เราสมัครเป็นสมาชิก เราก็จะได้รับส่วนลด ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อสินค้าที่ได้รับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเรามีตำแหน่งนะเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง คือซื้อเกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป แน่นอนที่สุดนะครับ เราก็จะได้รับเงินปันผลในตำแหน่งแรกเลยเนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ตำแหน่งที่สองก็ได้ปันผลคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งที่สามก็ได้ปันผลคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดแค่นี้ก่อน เพราะฉะนั้นมีเงินอยู่ในกระเป๋าก้อนหนึ่งเราเอาไปซื้อสบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม โฟมล้างหน้า หรือซื้อผลิตภัณฑ์ในการที่เราจะเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ซื้อแบบนี้ฮะเข้าบ้าน เราได้เงินปันผลคืนหรือที่เรียกว่าเป็น cashback ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเริ่มต้นของการเป็นสมาชิก เพราะฉะนั้นการเลือกที่ซื้อสินค้าเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถมีเงินเหลือได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือเราเลือกซื้อของที่ทำให้เราได้ cashback กลับคืนมา อย่างใน Giffarine ผมบอกไปแล้วนะครับ ได้มีโอกาสที่จะรับ cashback สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อสินค้าครั้งแรกของการเป็นสมาชิก ถ้าซื้อตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป แต่พอพูดแบบนี้ปั๊บหลายคนบอกนี่กำลังชวนฉันไปสมัครเป็นสมาชิก Giffarine หรือเปล่า นี่กำลังชวนฉันไปสมัครเป็น member หรือเปล่า ผมบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ชวนเลยครับ แค่กำลังจะเล่าว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกวันนี้ เราต้องซื้อของอยู่แล้ว เราต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอยู่แล้ว เพียงแต่เราซื้อสินค้าที่เราไม่เคยได้ cashback กลับคืนมา วันนี้แค่เราเปลี่ยนที่ซื้อจากที่ที่เราซื้อแล้วไม่ได้เงินกลับคืน มาซื้อสินค้าที่ซื้อปั๊บแล้วเรามี cashback กลับคืน แค่วิธีซื้อเนี่ยครับก็ทำให้เรามีเงินเหลือมากขึ้น อย่างใน Giffarine เนี่ยถ้าเราซื้อของภายในเดือนสมมุตินะครับ เดือนเมษายน วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม เราก็จะได้รับ cashback กลับคืนมา เราเอาเงินที่ได้รับกลับคืนมาในเดือนพฤษภาคม ซื้อของในเดือนพฤษภาคม เราก็จะได้รับ cashback กลับคืนมาในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เอาเงินที่ได้คืนในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนามาซื้อของในเดือนมิถุนาซื้อไปเท่าไหร่ ถึงเวลาปั๊บเราก็จะได้ cashback กลับคืนในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สรุปแล้วเรามีเงินก้อนเดียว แต่เราสามารถซื้อสินค้า Giffarine ได้ทุกเดือน แล้วก็ไปรับ cashback เป็นเงินปันผลก็แล้วแต่นะฮะ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป อันนี้ก็คือได้รับในวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนถัดไป วิธีคิดแบบนี้คือวิธีการลดรายจ่าย จากการเลือกซื้อสินค้าให้มันถูกที่ถูกเวลาถูกบริษัท นั่นก็คือวิธีการซื้อ แต่อันต่อมาก็คือวิธีการที่เราจะสร้างรายได้ อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะครับ คนปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการสร้างรายได้หลากหลายช่องทางมาก ในวิกฤตทางเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยผมเห็นเลย มีคนจำนวนหนึ่งขายอาหาร เขาเลือกสินค้าที่เป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ หรือกลุ่มของสินค้าที่ใช้ในการดำรงชีพของมนุษย์ และแน่นอนที่สุดหนึ่งในปัจจัยสี่คืออาหาร ก็มีคนจำนวนมากครับที่ขายอาหาร ทำอาหาร Delivery ขาย มีการลงทุนที่จะทำน้ำพริกขายบ้าง ทำอาหารกล่องขายบ้าง หรือแม้กระทั่งร้านอาหารทั่วไปก็ต้องมีการออก เมนูใหม่ๆ เพื่อให้คนสามารถที่จะรับประทานได้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกเขาขายอาหารก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งพยายามหาสินค้ามาขาย แล้วก็รูปแบบที่มีการขายกันมากที่สุดก็คือรูปแบบของการขายของออนไลน์ แต่การขายของออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือเราหาของไปดีลกับซัพพลายเออร์ต่างๆ ลงทุนซื้อของเอาของมาตุนไว้ที่บ้าน แล้วก็ทำหน้าที่ขายผ่าน Facebook ขายผ่านเพจ หรือขายผ่าน e-marketplace ต่างๆ ตุนของแล้วขายออนไลน์ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือในธุรกิจ Giffarine เนี่ยถ้าใครคิดว่าอยากจะสร้างรายได้ เรามีสินค้าที่มีการทำการตลาดช่วยท่าน ท่านสามารถที่จะทำการตลาดโดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องซื้อของมาตุนไว้ที่บ้าน ท่านใช้กรรมวิธีง่ายๆเลย คือการทำตัวเองให้เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้า เล่าเรื่องของสินค้า จากประสบการณ์การใช้จริงของตัวท่านเอง ท่านสามารถที่จะเลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ท่านใช้แล้วชอบ เลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ท่านคิดว่าคนรอบตัวท่านจะชอบ เลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ท่านคิดว่าเป็นสินค้าที่ Giffarine เป็นผู้นำตลาด และก็เลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าในสถานการณ์แบบนี้ได้ท่านเลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านก็มีหน้าที่ทำ marketing ครับ โดย marketing ที่เราจะแนะนำเนี่ย ท่านสามารถเข้ามาใช้ระบบสนับสนุนทางการตลาดของ Giffarine ได้ Giffarine มีการออกแบบระบบสนับสนุนทางการตลาด ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ artwork ชิ้นงานสวยๆ รูปภาพ คอนเทนต์ของสินค้า ระบบการจัดส่งสินค้า ระบบเรื่องของการจ่ายเงินปันผลต่างๆเนี่ย Giffarine มีระบบ support ให้ทุกท่านได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นการทำธุรกิจโดยการนำสินค้าของ Giffarine ไปทำการตลาด ท่านไม่ต้องลงทุนตุนสินค้าไว้ที่บ้าน ดังนั้นท่านก็เลยลดความเสี่ยงเรื่องของการต้องควักเงินไปลงทุนก่อนนั่นเอง อย่าลืมนะครับ การทำธุรกิจในสมัยนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องลงทุน จะมากจะน้อยเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้น แต่การทำธุรกิจกับ Giffarine เนี่ยท่านไม่ต้องมีความเสี่ยงเลย เพราะ Giffarine เนี่ยมี หนึ่งร้อยห้า สาขาอยู่ทั่วประเทศ มีบริการการจัดซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายนะครับ e-commerce ก็มี Giffarine Delivery ก็มี โทรศัพท์โทรสั่งสินค้า หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็มี ซื้อผ่าน Line at Giffarine Official ก็มี ที่สำคัญที่สุดก็คือ ระบบการจัดส่งสินค้าเนี่ยหลายคนกังวลบอกว่าถ้าเป็นอดีต เขาต้องพาตัวเองไปซื้อของจ่ายเงินแทนลูกค้า เอาของที่ได้ไปส่งให้ลูกค้าที่บ้าน แล้วค่อยไปเก็บเงินลูกค้าอีกที นั่นคือพฤติกรรมในอดีต แต่ปัจจุบันนี้ท่านไม่ต้องสำรองเงินจ่ายให้ลูกค้าเลยครับ ลูกค้าออเดอร์มาที่ท่าน ท่านออเดอร์มาที่ Giffarine Giffarine ก็จะดำเนินการจัดส่งสินค้านั้นไปหาลูกค้าท่านอีกที ฟังอีกทีนะครับ ท่านทำหน้าที่ทำการตลาดให้กับสินค้า มีลูกค้าออเดอร์กับท่าน ท่านค่อยมาออเดอร์ที่ Giffarine แล้วก็ให้ Giffarine จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าของท่านเอง เพราะฉะนั้นวิธีการนี้จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้น ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ Giffarine เนี่ยมีสินค้า สองพัน กว่าอย่าง ท่านสามารถเลือกทำ marketing หรือทำการตลาดกับสินค้าได้หลากหลายกลุ่ม บางคนทำการตลาดกับสินค้ากลุ่มเด็ก บางคนทำการตลาดกับสินค้ากลุ่มวัยรุ่น บางคนทำการตลาดกับสินค้าในกลุ่มวัยทำงาน บางคนทำการตลาดกับสินค้าในกลุ่มของผู้สูงอายุ นี่คือความง่ายครับ ลูกค้าของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้สูงอายุ สามารถเป็นลูกค้าของ Giffarine ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นความง่ายของการทำการตลาดร่วมกันกับ Giffarine ก็คือมีสินค้าให้เล่นเยอะ โดยที่ท่านไม่ต้องลงทุน ทีนี้มันดีดีอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลาใครที่จะอยากจะมีครีมเป็นของตัวเองเนี่ยเขาก็ต้องไปจ้างคนอื่นผลิต จ้างเสร็จก็ต้องคิดวิธีการสร้างแบรนด์ทำยังไงจะทำให้ครีมของตัวเองเนี่ยเป็นที่น่าสนใจ แต่วันนี้ ถ้าสมมติว่าท่านอยากจะมีครีมบำรุงผิวสักหนึ่งตัว ท่านไม่ต้องไปจ้างใครผลิตหรอกครับ ท่านมาร่วมกันเป็น partner ร่วมกันกับ Giffarine ท่านเล่าเรื่องครีมตัวนี้ที่น่าสนใจ สมมติว่าท่านจะคุยเรื่อง Hya Whitening Pre Serum ท่านสามารถที่จะทำการตลาดกับ Hya Whitening Pre Serum ได้เลย เรามีพรีเซนเตอร์ให้แล้ว เรามีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้แล้ว เรามีระบบการสนับสนุนการจัดส่งสินค้าให้แล้ว ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาคิดค้นพัฒนาสูตรหรอกครับ ท่านสามารถที่จะมาร่วมกับเราได้ ทีนี้รายได้เนี่ยมันก็จะค่อยๆมากขึ้น รายได้มาจากไหน การทำธุรกิจ Giffarine ช่องทางที่หนึ่งเลยคือรายได้จากกำไรจากการค้าปลีก ขายปลีกนี่แหละครับ ช่องทางที่สองคือ cashback หรือเงินปันผลคืนกับบริษัท ช่องทางที่สามคือโบนัสที่เป็นรายได้ประจำเดือน หรือเป็นโบนัสจากรายได้ในช่องทางต่างๆของ Giffarine และก็ยังมีรางวัลจากการแข่งขันต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนทำ Giffarine เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเขาจะได้ทั้งรายได้จากการขายปลีก แล้วก็รายได้จากการทำธุรกิจ รวมๆกันเนี่ยตั้งแต่ สิบถึงสี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็ขึ้นอยู่กับผลงานขึ้นอยู่กับยอดขายนั่นเอง อย่ากลัวการขายนะครับ เพราะว่าการขายในสมัยนี้เป็นการขายที่ง่ายกว่าการขายในสมัยก่อน ยุคนี้สินค้าขายตัวเองได้ คนขายก็เหนื่อยน้อย หรือบางทีก็แทบไม่เหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นการเลือกสินค้าที่ขายตัวเองได้ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสร้างรายได้ให้กับเรานะครับ เอาล่ะ เราคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ เราคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการลดรายจ่าย ท่านคงพอจะมองเห็นภาพง่ายๆแล้วนะครับว่ามันจะเริ่มต้นยังไง แต่ทีนี้ เวลาท่านฟังผมจบเนี่ยผมจะบอกว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจของเราเนี่ยมันควรเริ่มต้นจากการทำเรื่องง่ายๆ ก่อนที่จะไปทำเรื่องยากๆ แน่นอนนะครับต้องนับหนึ่งก่อนจึงจะนับสิบได้ ง่ายคืออะไร ง่ายคือการเริ่มต้นซื้อสินค้าในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้มาลองใช้ด้วยตัวเองก่อน ซื้อสินค้าในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้มาลองใช้ด้วยตัวเองก่อน ถ้าใช้แล้วชอบค่อยๆเล่าสินค้าตัวที่เราชอบให้คนรอบๆตัวฟัง ซึ่งการเล่านี้ไม่จำเป็นต้องไปเล่าแบบเห็นหน้านะครับ ในยุคนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยให้เราออกไปไหนจากบ้านเนี่ยเราสามารถเล่าผ่านเรื่องราวของเราทาง Facebook เล่าผ่านเรื่องราวของเราทาง ไลน์ ได้ เล่าเรื่องสินค้าตัวที่เราชอบ คุยเรื่องสินค้าตัวที่เราถนัด นั่นคือสิ่งที่เราสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ได้ อย่ากลัวกับการเริ่มต้น อย่ากลัวกับความเสี่ยง โดยเฉพาะกับ Giffarine นะครับ ท่านปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ในแง่ของการลงทุนท่านแทบไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย และท่านมีแต่กำไรตั้งแต่เดือนแรกของการทำธุรกิจ คนเราจะทำธุรกิจนะครับ ถ้าไม่นึกถึงกำไรเนี่ย ผมว่าอย่าทำเลย เพราะว่าคนเราจะทำธุรกิจแล้วไม่เน้นกำไรเนี่ย มันคงทำไปแล้วมันเสียเวลาเปล่า แต่กำไรที่ได้เนี่ยต้องเป็นกำไรที่บริสุทธิ์ยุติธรรม และมีความเหมาะสมด้วย ถามว่าคนทำ Giffarine เขาเอากำไรมาจากไหน แน่นอนหลายๆคนคงทราบดีนะครับ สินค้า Giffarine เนี่ยเป็นสินค้าที่ไม่ได้ไปวางขายในห้าง ดังนั้นส่วนแบ่งทางการตลาดที่เคยจะต้องจ่ายให้ห้าง เราเนี่ยเอามาเป็นเงินปันผลคืนกลับให้กับนักธุรกิจของเราตามตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเงินก้อนเดียวกัน ถ้า Giffarine ไปวางในห้าง เงินก้อนนั้นจะเป็นของห้างทันที แต่ถ้า Giffarine ไม่ได้เอาไปวางในห้าง เงินก้อนนั้นล่ะครับ เขาเรียกส่วนแบ่งทางการตลาดที่ไม่ได้สูญเสียไปในช่องทางค้าปลีก เงินก้อนนั้นเนี่ยเอามาเป็นเงินปันผล เราไม่ได้ไปบวกราคาเอาไว้ในราคาสินค้า แต่เราแค่ย้ายเงิน ย้ายเงินนะครับที่เคยเป็นของห้างมาเป็นของคนที่เป็นผู้จำหน่ายหรือเป็นนักธุรกิจของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆนะครับ อันแรกอย่ากลัว อันที่สองก็คืออย่ากังวลว่าในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราจะทำไม่ได้ ระบบการเรียนรู้ในวันนี้เพียบเลยครับ Giffarine มีระบบการเรียนรู้ทางออนไลน์ มีข้อมูลให้ท่านศึกษาผ่าน Giffarine Expert ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน เป็นเหมือนคลังสมอง เป็นห้องสมุดของ Giffarine ให้ท่านเข้าไปเรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจ เรื่องราวของสินค้าได้อย่างเต็มที่ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายๆ อยู่ที่บ้าน ค่อยๆทำไป และรับรองได้เลยว่าไม่เสี่ยงไม่ขาดทุนแน่นอน ทีนี้ผมอยากจะบอกว่ารายได้ที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังพูดถึงกันมาก มันไม่ใช่แค่รายได้ที่เป็นทางเลือกและ มันเป็นรายได้ที่เป็นทางรอดด้วย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเราอยากจะมีรายได้ เราต้องกำหนด action plan หรือการวางแผนการทำธุรกิจอย่างจริงจัง คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำธุรกิจไม่ได้ก็เพราะผลัดวันประกันพรุ่งไม่ทำสักทีนะครับ หรือบางคนก็รอให้พร้อมซะก่อน เชื่อไหมครับ คนที่รอให้พร้อมเนี่ยบางคนหกเดือนก็ไม่พร้อม บางคนหนึ่งปีก็ไม่พร้อม แต่บางอย่างเนี่ยถ้ามันไม่เสี่ยง ไม่ต้องรอให้พร้อมทั้งหมดนะฮะลุยเลย อย่ารอให้พร้อมเดี๋ยวมันจะสายเกินไป ใครก็ตามแต่ที่อยากมีรายได้ อยากเป็นเศรษฐีต้องวางแผนเป็นตัวเลข ไม่ใช่วางแผนเป็นตัวหนังสือ ยกตัวอย่าง สิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็นยังไง สมมุติว่าถ้าเราอยากจะมียอดขายจากผลิตภัณฑ์ครับ สมมุติ สิบ ได้แก่เราอยากจะขาย Giffarine ไฮยา Whitening Pre Serum เดือนหนึ่ง สิบ ขวด นี่คือ สิบ ขวด ยี่สิบ คืออยากจะขายเจลอาบน้ำ สบู่เหลวอาบน้ำนี่แหละครับ ที่เราคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องอาบทุกวัน เดือนหนึ่งอยากจะขาย ยี่สิบ ขวด สิบ ยี่สิบ นะครับ ไฮยา Whitening Pre Serum เดือนละ สิบ ขวด เจลอาบน้ำเดือนละ ยี่สิบ ขวด ไม่ใช่ใช้คนเดียวนะครับ หมายถึงว่ามี ยี่สิบ ครัวเรือนที่เขาจะใช้ สามสิบ นี่แน่นอนที่สุด ผมนึกถึงเจลแอลกอฮอล์ล้างมือของ Giffarine ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นแอลกอฮอล์ food grade ด้วยเนี่ย ถ้าเราตั้งใจที่เราจะขาย สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไฮยา สิบ เจลอาบน้ำ ยี่สิบ แล้วก็เจลล้างมืออีก สามสิบ ท่านเชื่อไหมครับ ถ้าเราตั้งเป้าแค่นี้ เราจะเห็นละ ตัวเลขเนี่ยจะมียอดขายเข้ามาประมาณหมื่นกว่าบาท ในหมื่นกว่าบาทเนี่ยเราจะได้กำไรจากการขายปลีก และเราก็จะได้เงิน cashback ปันผลคืนกับบริษัท รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ หกพัน บาทด้วยกัน ถ้าเรามีตำแหน่งที่เป็นเหมือนกับได้ cashback คืนสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือในธุรกิจ Giffarine เขาเรียกเป็นตำแหน่ง Gold Star เนี่ย เราพอมองเห็นแล้วครับ ว่าถ้าเราทำแค่นี้เราได้ หกพัน แต่ถ้าเกิดมีคนทำเหมือนเราสัก สาม คน และตัวเราทำด้วยอีกคนหนึ่ง ด้วยสูตร สิบ ยี่สิบ สามสิบ นี้ ตัวเลขมันจะมากกว่า หกพัน อย่างแน่นอน นี่แค่เป็นช่วงของการเริ่มต้นเท่านั้น การเริ่มต้นเขาบอกอย่าเพิ่งดูถูกเงินน้อยๆนะครับ อะไรก็ตามแต่ถ้าเราสามารถใช้เวลาที่เรามีอยู่ในมือ และสร้างรายได้ จะเป็นหลักร้อยหรือจะเป็นหลักพัน มันก็มีความสุขอยู่ดีนั่นแหละครับ การจะออกแบบวิธีการทำงาน หรือการจะออกแบบการสร้างรายได้ในเศรษฐกิจยุคนี้ก็คือทำยังไงจะให้ในหนึ่งวันของเราสามารถมีเงินไหลเข้ากระเป๋าได้ตลอดเวลา ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ การทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่ท่านมีการสร้าง network ท่านไม่จำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ อย่างเช่นตัวผมอยู่กรุงเทพ ผมมีคนรู้จักอยู่เชียงใหม่ ผมมีคนรู้จักอยู่หาดใหญ่ ผมมีคนรู้จักอยู่ที่ชลบุรี สามที่นี้เป็นคนละที่เลยครับ แต่ตัวผมเนี่ยอยู่กรุงเทพ ผมมีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ ผมมีเพื่อนอยู่หาดใหญ่ ผมมีเพื่อนอยู่ชลบุรี ผมสามารถทำการแนะนำสินค้ากับคนที่อยู่เชียงใหม่ คนที่อยู่หาดใหญ่ คนที่อยู่ชลบุรีได้เลย โดยที่ตัวผมไม่ต้องเดินทาง ในขณะเดียวกันถ้าผมแนะนำสินค้า เขาใช้แล้วชอบ คนที่อยู่เชียงใหม่หาดใหญ่ชลบุรี เขาก็สามารถจัดการการซื้อสินค้าที่สำนักงาน Giffarine ที่นั่นได้ หรือเราดูแลเขาสั่งซื้อและให้ไปส่งให้กับที่บ้านลูกค้าที่นั่นได้ เดือนต่อไปถ้าสินค้าเขาหมด เขาก็สามารถมาซื้อซ้ำมาซื้อใช้อีกได้ ดังนั้นรายได้เนี่ยมันจะ continue มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเหน็ดเหนื่อย กับการที่จะตระเวนเดินทางไปขายของ ตระเวนเดินทางไป knock door เคาะประตูนำเสนอขายอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นเรื่องราวของการเล่าเรื่องของสินค้าให้ดูน่าสนใจ ความง่ายของการทำธุรกิจในวันนี้จึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลนะครับ เบื้องต้นผมพูดมาแบบนี้ ผมก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกท่านด้วยนะครับว่าการที่เราจะสร้างรายได้ หรือการออกแบบการสร้างรายได้ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ยท่านอย่าคิดเรื่องที่มันยากๆ ให้คิดเรื่องที่มันง่ายๆไว้ทำอะไรที่มันแบบ ดูแล้วมันมันง่าย ไม่ต้องทำอะไรที่มันยุ่งยาก ไม่ต้องทำอะไรที่มันเครียด ไม่ต้องทำอะไรที่มันวุ่นวาย ข้อแรกอย่าทำอะไรที่มันยากนะครับ ข้อที่สองก็คือท่านพยายามทำอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยง การทำอะไรที่มันต้องเสี่ยงด้วยเงินลงทุนทำอะไรที่มันต้องเสี่ยงด้วยการขาดทุนทำอะไรที่มันต้องเสี่ยงด้วยเรื่องของความรู้สึกไม่สบายใจอย่าทำ และอันดับที่สามก็คือถ้าท่านจะเอาชีวิตของตัวเองไปร่วมลงทุนกับใคร ท่านควรจะเลือก partner หรือคนที่ร่วมลงทุนหรือองค์กรหรือบริษัทที่ท่านจะไปอยู่ว่าสถิติย้อนหลังกลับไปเนี่ยเขาสามารถสร้างความสำเร็จหรือหยิบยื่นความสำเร็จให้กับคนได้จริงหรือเปล่า ที่ผมยกตัวอย่าง Giffarine ก็เพราะว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เราสามารถมอบรายได้กลับคืนสู่คนที่เป็นนักธุรกิจของเราเนี่ยเกือบ สี่หมื่น ล้านบาทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเราจะเอาชีวิตของตัวเอง ไปร่วมทำธุรกิจกับใคร เราก็ต้องดูด้วยว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยเขาช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับเราได้จริงหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากท่านนักธุรกิจทุกท่านเอาไว้ใน อี พี หนึ่ง และผมก็เชื่อว่า Giffarine ได้เตรียมความพร้อมทุกอย่างทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าระบบสนับสนุน หรือแม้กระทั่งวิธีการที่จะทำให้ท่านทำธุรกิจอำนวยความสะดวกได้อย่างง่ายๆในสถานการณ์เช่นนี้ ยังไง Giffarine ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน อี พี สอง นะครับ สวัสดีครับ